สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรค่ะ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะคะ 1. แก้ไข้ทั่วๆไป เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ 2. ระงับอาการอักเสบ พวกไอ เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิล หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิวหนังฝี 3. แก้ติดเชื้อ เช่น ปวดท้อง ปวดท้องบิด ท้องเสีย และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ 4. เป็นยาขมเจริญอาหาร และการที่ฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณ 4 ประการนี้ จึงชวนให้เห็นว่าตัวยาต้นนี้เป็นยาที่สามารถนำไปใช้กว้างขวางมาก จากเหตุผลที่ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ระงับการติดเชื้อ หรือระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ วิธีและปริมาณที่ใช้นะคะ ถ้าใช้แก้ไข้เป็นหวัดปวดหัวตัวร้อน ให้ใช้ใบและกิ่ง 1 กำมือ โดยใช้ใบแห้งหนัก 3 กรัม ถ้าเป็นสดหนัก 25 กรัม ต้มน้ำดื่มก่อนอาหารวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นหรือเวลามีอาการ ถ้าใช้แก้ท้องเสีย ท้องเดิน เป็นบิดมีไข้ ให้ใช้ทั้งต้น หรือส่วนทั้ง 5 ของฟ้าทะลายโจร ผึ่งลมให้แห้ง หั่นชิ้นเล็กๆ ประมาณ 1 กำมือ โดยหนักประมาณ 3-9 กรัม ต้มเอาน้ำดื่มตลอดวันค่ะ ตำรับยาและวิธีใช้นะคะ ยาชงจะมีวิธีทำโดยการเอาใบสดหรือแห้งก็ได้ประมาณ 5-7 ใบ แต่ถ้าใช้ใบสดจะดีกว่านะคะ เติมน้ำเดือดลงจนเกือบเต็มแก้ว ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือพอยาอุ่น แล้วรินเอามาดื่ม ขนาดรับประทานครั้งละ 1 แก้วค่ะ โดยรับประทานวันละ 3-4 ครั้ง ก่อนอาหาร ก่อนนอนค่ะ ยาเม็ดนะคะ มีวิธีทำดังนี้ เด็ดใบสดมาล้างให้สะอาด ผึ่งในที่ร่ม ห้ามตากแดด ควรผึ่งในที่ที่มีลมโกรก ใบจะได้แห้งเร็ว บดเป็นผงให้ละเอียด ปั้นกับน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อม เป็นเม็ดขนาดเท่าเม็ดถั่วเหลือง หนัก 250 มิลลิกรัม แล้วผึ่งลมให้แห้ง เพราะถ้าปั้นรับประทานขณะที่ยังเปียกอยู่จะขมมาก รับประทานครั้งละ 4-10 เม็ด วันละ 3-4 ครั้ง ก่อนอาหารก่อนนอนค่ะ แคปซูลนะคะ วิธีทำคือผงยาที่เราจะนำไปปั้นเป็นยาเม็ดนะคะ เอามาใส่ในแคปซูลแทนนะคะ เพื่อช่วยกลบรสขมของยา แคปซูลที่ใช้ขนาดเบอร์ 2 ผงยา 250 มิลลิกรัม ขนาดรับประทานนะคะ ครั้งละ 3-5 แคปซูล วันละ 3-4 ครั้ง ก่อนอาหารก่อนนอนค่ะ ข้อห้ามในการใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ห้ามใช้ในผู้ที่มีอาการแพ้ฟ้าทะลายโจร ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ข้อควรระวังนะคะ หากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้แขนขามีอาการชาหรืออ่อนแรง หากใช้ฟ้าทะลายโจรติดต่อกัน 3 วันแล้วไม่หายหรือมีอาการรุนแรงขึ้นระหว่างใช้ยา ควรหยุดใช้และพบแพทย์ค่ะ ควรระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด ควรระวังการใช้ร่วมกับยาลดความดันเลือด เพราะอาจเสริมฤทธิ์กันได้ อาการไม่พึงประสงค์หรืออาการที่แพ้นะคะ อาจทำให้เกิดอาการผิดปกติของทางเดินอาหาร เช่น ปวดท้อง ท้องเดิน คลื่นไส้ เบื่ออาหาร วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น และอาจเกิดลมพิษได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ